มาหานั่งไก่ผู้ข่อยมันแหม่ มาคุย
สวัสดีค่ะ มาต่อที่ช่องเลิฟต่อเลยนะคะ มาเด้อมาเด้อแม่แม่เอ้ยแดดร้อนแห้งแท้นี่ แดดฆ่าโควิด <laughs> อยู่เทิงอันสูงๆพี่ละแม่เลิฟตั้งที่เห็นหมดทุกทุกเชือกนะคะ โอ้น้องมิ่งน้องมิ่ง น้องมิ่งแม่หลายมือนี่
โอ้ยรถผมมันติดข้อครับ ไปท่านถอด
เอาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเลิฟเฮ็ดหยังเลิฟ สวัสดีค่ะป้าต้อยสวัสดียามบ่ายค่ะขอบพระคุณค่ะโอ้ยสีร้อยแล้วคนงามนี่ <laughs> เอาเฮ็ดหยังเลิฟหนูนะว่าอยากเล่นน้ำแล้วบ่เลิฟเอา เอา เลิฟอยากเล่นน้ำแล้วบ่นะ ขอบกะละมังปองปองเหรอเด้อคุณทราย เหลือเท่าไหร่แม่ว่อน คนเบิ่งกำลังยี่สิบเอ็ด สวัสดีค่ะแม่ไพสวัสดีค่ะโอ้ยเพิ่นซื้อหยังนอกภาษาอังกฤษนี่ อันใส่ซื้อไทยมาเนี่ยเป็นหยังพ่อแม่เลิฟอ่านออกเนี่ย <laughs> คุณหนิงอ๋อ สวัสดีค่ะคุณหนิง กรุณาแนบชื่อเล่นมาด้วยนะคะ โอ้ยแม่เลิฟนี่ อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกค่ะแต่จำได้อยู่ว่าขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าบ่ฮู้อ่านบ่ออกแล้วก็ลืมกูเทียเลยชื่อ <laughs> สามสิบสอง เลิฟเลิฟเลิฟ เลิฟอยากเข้ามาเล่นกาละมังแล้วนี่อยากเล่นน้ำแล้วเลิฟนี่ มาค่ะมาโอ้ยมื้อนี้เป็นคือจังแดดแห้งแท้หือ บ่แม่นอันฝนสิตก เดี๋ยวอันช่วงประมาณบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามนี่ ก็ได้เลิกโรงเรียนแรงแล้วเด้อเมื่อวานพายุลูกเห็บเข้าหมู่บ้านที่ มะม่วงฟ้าล้านป้ากำลังงามแตกร่วงเกือบหมดต้นโอ้ยตาสงสารเนาะ โอ้ยสามสิบแปด บักม่วงจังอันกำลังอันนี่เนาะ ค่ะแม่นอยู่ไกลเนาะป้าต้อยเนาะเอามาให้สร้างกิน อยู่นี่นะเหมือนเหมือนจะตกแต่ไม่ตกนะคะ เมื่อวานกะแลนฝน มื้อนี้ก็ย่านได้แลนคือกันเด้อ มืดซื่อๆฝนบ่ตกดอกคุณ <laughs> มันบ่แม่นไอ้คนหนึ่งถ้าแม่นมันมานี่คือย่านมันไปบ่ทันน่ะคืองวดก่อน งวดที่แล้วน่ะแม่เลยเป็นคนย่านฟ้าย่านฝนย่าน ย่านอีหลี ป้ารอให้มันแก่อีกหน่อยจะฝากไปให้กินหล่นหมดแล้วโอ้ยเนาะตาเสียดายเนาะ บักม่วงกิม น้ำปลาหวานโอ้เป็นตาเสบบ่มาแล้วก็หิว วันนี้น้องๆมาแปดเชือกค่ะคุณหนิง สวัสดีค่ะคุณสุจิตา แปดเชือกค่ะคุณหนิง น้องๆมาแปดเชือกนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ผ่านแม่เลิฟมานะคะผลไม้ยี่สิบตะกร้ากล้วยยี่สิบตะกร้านะคะจัดไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
เอาได้บ้าง
ผลไม้ทางเหนือจะแจกช้ากว่าทางใต้ค่ะชัยภูมิมืดมาหลายวันบ่มีฝนจักเม็ดฮ้อนคักอันนี้ก็หลายมือแล้วค่ะคุณหนึ่ง ฝนสิมากับบ่มาแต่ว่าตกอ้อมคางอ้อมแล้วนี่ตกแต่ว่าหมู่บ้านช้างไม่ตกนะคะไม่รู้ว่าเป็นอะไร นะคะ เอาแม่ว่อนในเครื่องร้อยแล้ว มา
สามพันห้าร้อย ไหนวะ ไม่ดิ
นี่บรรยากาศครึมๆแล้วมีลมนะคะมีลม เป็นบดบด ยังไงไม่รู้บรรยากาศวันนี้ ลมเย็นสบาย แต่พอแดดออกมาก็แดดร้อนสบายเหมือนกัน แม่วอน นี่ นี่หยัง แต่ว่าอีหยังอีกวันหนึ่งเนี่ย
เปิดบ้านก็แม่เขียวก็แม่สี เกินไปนี่ยังไม่ต้อง
ก็มันมีบ่ โอ้ พูดเรื่องกับกำลังเนี่ยที่ยังบ่รู้ ตื่นหมด
ผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะพี่นวล
ไม่ใช่
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนะ กล้วยยี่สิบหวีผลไม้ยี่สิบตะกร้า ให้ให้แม่โมเมท้องกับแม่แป้งเยอะๆหน่อย
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะผลไม้ เอาว่าบ้าเบิง
ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามกล้วยยี่สิบหวีผลไม้ยี่สิบตะกร้าให้แม่แป้งเน้นแม่แป้งกับแม่โมเมท้องเยอะๆหน่อยค่ะ
คุณหนิงมีกล้วยอีกไหมคะมีค่ะ
มีค่ะมีเยอะเลยแล้วก็มีคุณพี่สุนิสาห้าตะกร้าด้วย
ค่ะ
ค่ะก็รวมเป็นยี่สิบห้าตะกร้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีคุณหมวยหรือคุณวาสนาอีกสี่หวีก็รวมเป็นยี่สิบสี่หวีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้เหลือ
จัดเลยใช่ไหมคะตอนนี้กำลังจัดใช่ไหมคะ
ก็เหลืออยู่ค่ะค่ะกำลังจัดอยู่ยี่สิบยี่ห้า ก็เหลือสองร้อยยี่สิบห้าตะกร้า
เหลือสองร้อยยี่สิบห้าตะกร้านะคะ
ไก่แล้วไม่ไปไก่เป็นแค่จริงแล้วเฮ้ย
ใกล้แล้วค่ะ
เจ้าพี่เจ้า
ใกล้แล้วแต่ฝนมากก็แล่นก้อนหมู <laughs>
ผลมากแม่ไพ่กับมิตรไปก่อนมูลเหรอแม่ไพ่
ไปก้อนหมูแล้วค่ะบอกพอไปก่อนเด้อถ้าลมกับฝนมาแม่ไพ่กับไปก้อนหมู
จะบอกพออผิดคนแล้วพุ่นพออยู่ในคอ
เฮ้ยพอได้กับบ่ได้ว่าแล้วลมมากกับไปเลยอาลาด
พออยู่ในคอค่ะพออยู่ในคอ
พอดาวเอ้ยบอกไว้ก่อน ฟ้ามืดมาแม่ไพ่แลนก้อนหมู <laughs> แม่แม่กำลังจัดเตรียมอยู่นะคะ กล้วยก็ยังเหลือนะคะคุณหนิง
กล้วยมีอยู่ค่ะมีอยู่
กล้วยมีอยู่ค่ะ
แม่เขียวมันบ่แน่เด้อแม่เขียวมันนี่มันแดดเด้อข่อยสิบอกเด้อ
มันบ่แน่ดอกมือนี้เพราะว่ามันแดดบรรยากาศที่เป็นตาถ่วมนะ
เขาบอกเรื่องกล้วย แม่ไพ่ไปคนละเรื่องเลย
อย่าไปเปิดก็นั่นกำลังใส่วังหนึ่งนี่
เอาปัญหามันแดดเนาะแม่ไพ่
โอ้ ยมันติดยุกจังไหนไว้ว่าแท้
เปิดแน่กับไรให้กันอีกเนาะพี่น้องเอ้ย
กล้วยกำลังมัดใส่ถุงวังหนึ่งที่มาเปิดเบิ่งหรอ
ที่เห็นคือให้ข่อยแค่ข่อยตื่นหมด
เบิ่งไปดาวคือกลมอุลูแท้ <laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่น้อง พอออกว่าไปโลดแม่ไพ่พะนะ <laughs> ปะต่อยว้ายถ้าสิไปฟ้าฝนลมมาฝากตาผอเด้อบ่ได้ลาเด้อผอเอ้ยไปก่อนยามมื้อเช้าค่อยเว้ากันใหม่
แม่สีกำลังตำบกฮุงอยู่
มื้อนี้เขามีหยังกินแม่ว่อน
ตำบกฮุงกับผัดมีค่ะผัดมีมีโคราชที่ว่าเมื่อคืนพอเลื่อนไปเอิ่นพออูดมามาเฮียนแหม
มีโคราช อืม
มามามาบอกง่ายๆว่ามากินข้าวน้ำกันเพิ่นไปสุรินทร์กลับมาค่ะพอพอควนสั่งพอแม่ควนสั่งเพิ่นซอยเบิ่งพี่เดือนให้นะแต่ไปเลยไปเอิ่นเพิ่นมากินข้าวเพิ่นกับแกะกล่องของฝากว่าดีจบจังหวะเลยได้มีมาสองห่อค่ะเลยผัด
อ่า อ๋อ ค่ะ
ตู้หมูกิน
คุณหนิงสีหวีให้มิ่ง love ปีใหม่ดาว
คุณหนิง
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณหนิง
สี่หวี
สีหวี ให้
มิ่ง
มิ่ง love ปีใหม่ดาว
เลิฟ ปี ดาว
ค่ะ
ค่ะ
จัดจัดเพิ่มกันไปเออให้ใส่ไปเทิร์นกันไปเลยก็ได้นะคะ
ใส่รวมกันไปเลยก็ได้ของพี่หนิงอ่ะสี่หวีอ่ะ
ใส่เทิร์นไปเน้นไปของดาวของ มิ่งของ love ของปีนะคะ นั่งตรงไหนมองเห็นแต่แม่วอนโอ้นั่งตรงบันไดอันยกขึ้นก่อนจัง <laughs> จังเห็นอันนั้นเห็นพ่อใหญ่เลิศอีกแล้วมาทางนี้ก็เห็นตาเมียก็เฮียนเพิ่นเนาะค่ะเฮียนเพิ่น เฮียนเพิ่นค่ะเฮียนเพิ่นก็เลยเห็นหมด <laughs> เห็นทั้งผัวทั้งเมีย <laughs> เมื่อวาน คุณแม่แม่น้องหนึ่งดูข่าวเมื่อวานสงสาร โอ้ย ไม่อยากไม่อยากจะพูดเลยค่ะสงสารกินน้ำเนื้อผัดหมี่ค่ะมาคุณหนึ่ง ใกล้ถึงฝั่งแล้วค่ะพี่นวลมาแม่ บ้านศาลามีคนติดโควิดค่ะว้าย พี่น้องเอ้ยอยู่อันโรงงานน้องแพรน้องแพรก็บอกแม่อยู่โรงงานติดอีกแล้วว่าสั่น อยู่บ่ได้แล้วน้องแพรว่าสิไปตรวจ
จากพี่หนิงนะคะจากพี่หมวยสี่หวีจากผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามยี่สิบหวี จากพี่หนิงสี่หวีผลไม้ก็จากคุณสุนิสาห้าตะกร้าจากผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามห้าตะกร้าเน้นแม่แป้งกับแม่โมแม่ทองในเด้อกล้วยนั่นกับผลไม้นะ
คุณหนิงกะคุณหนิงก็ love ปีใหม่
คุณหนิงก็เลิฟปีใหม่มิ่งดาว
ค่ะ
ค่ะ นี่ผสมกันเทศร่วมกันไปของพี่เดือน ฮะออกแม่แป้งเดี๋ยวไปเอง
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วพูนพูน <laughs> พูนพูนรวมกันไปแล้ว ฝั่งทางนี้กวนป้อมก็เอาไปให้พี่เดือนนะคะ
พญาเจ๊เจ้าคือขายแท้
น้องหนึ่งก็โดนกักตัวค่ะยังไม่ได้ตรวจโอ้ สู้ๆค่ะ ลูกก็โทรมาแม่ ลูกกลัวติดเพราะว่ามันไม่แสดงอาการ แม่บอกว่าไม่ต้องกลัวมากลูกแม่ก็กลัวคือกันแม่บัดนี้
เอาลงลงนั่งลง
ใกล้จะถึงฝั่งแล้วสองร้อยยี่สิบห้าแล้ว เหลือสองร้อยยี่สิบห้าแล้วกดไลค์ให้เลิฟหน่อยค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เลิฟด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพลายเลิฟและเพื่อนๆด้วยนะครับ
ฉลามคนนี้จะมีแต่บอก
คุณหนิง โอนแล้วนะคะขอบพระคุณค่ะ แม่ยิ่งห่วงลูกน้องไม่ไว้ค่ะห่วงลูกค่ะลูกอยู่คนเดียวด้วย ก
มีบอกว่าเขาตำมาคุงแล้วยังไงจะได้ก้อยยังไงจะได้กิน
็ โทรคุยกันตลอดเนาะ แต่มันก็
นี่กำลังว่าหมอพอพอ
โอ้ มันก็ไม่ได้เหมือนอยู่ด้วยกันเนาะ
กินตัวแล้วแล้วก็กินเลย
หาเขาลองกินเลย
อุ่นลาบเป็ดให้เขาในเด้อปลาเขียว ในตู้เย็น มีบอแม่ไพ่
พี่ก็กลัวนะคะแต่ก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปไปข้างนอกก็ต้องระวังค่ะค่ะ
มันต้อง save โตเจ้าของล่ะค่ะคนใดก็ได้ช่วง
เหลือสองร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหลือสองร้อยยี่สิบห้าค่ะพี่นวล
ขอบคุณกำลังใจที่มีขอบคุณหลาย
ค่ะ
พี่แดงก็ได้กินนะคุณ
พี่เดือนน่ะเห็นแล้วค่ะทายเห็นแล้วเพราะว่า
หากว่าฉันเดินเพียงลำ
เห็นควนป้อมเอาไปให้แล้วนะคะ
ฟังฝันคงไม่
พี่เดือนก็ได้ทานนะคะได้ทานนะคะ ควรป้อมเอาไปให้นะคะแม่แป้งก็ได้ทานนะคะได้ทานทุกเชือกนะคะ
กำลังใจที่มีขอบคุณหลาย
ค่ะสองร้อยยี่สิบห้าสุดท้ายแล้วค่ะ
นั่งไก่ไม่ไข่
พอดาวเอ้ย สิแจ้งไว้ก่อนถ้ามืดมาลงมาไปก่อนมัว <laughs> อยากกินตำ ส้มตำแม่เขียวอีกมาเลยค่ะนี่กำลังผัดมีโคราชแล้วก็ ตำหมกฮุงค่ะ
ผู้ใดอยากกินตำส้ม
คุณแม่น้อง
ก่อนสิไปกรุงเทพก็แวะมาได้อพี่น้อง
มันก็ไปหากันไม่ได้ด้วยถ้าติดก็ต้องไปรักษาตัวคนเดียวแล้วแต่หมอจะพาไปไว้ตรงไหนค่ะ ลูกสาวก็อยากมาแต่แม่บอกว่าอย่ามาเถอะลูกเพราะว่ามาก็แม่ก็กลัวเนาะเพราะมันไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ว่าโรคน่ารังเกียจแต่ว่ามันเป็นโรคน่ากลัวเพราะว่าถ้า ถ้าติดแล้วไปอ่ะโรงพยาบาลไม่มีใครดูแลช้างเราเนาะ
เสียเวลามันเสีย
มันเสียเวลาทั้งเสียเวลางานอีก
อย่าว่าเด้อแต่ผัวข่อยไปสุรินทร์หามือก็ยากซ้ำนี่แล้ว
โอ้ย ข่อยคือเป็นหันใจบ่อิ่มว่ะ
กินกาแฟเด้
ข่อยดูหน่อยนึงเอง
ตอนหนึ่งแต่คนบ่เคยกินก็เป็น
อืมมันเป็นแน่นๆนะอึกบัง
ไปไปตั้งที่เขาไม่ไพ่นะจบคลิปตั้งก็ได้
คุณหนิงบอกว่ามันมันได้รางวัลที่หนึ่งนะดาวค่ะสาธุ มืออื่นแม่นบ่รวย
แม่น
พรุ่งนี้รวยค่ะ
นี่อย่างกันนะ
เอาไว้โควิดไปก่อนค่อยไป ค่ะโควิดหมดแล้วค่อยมาเจอกันนะคะ
พี่น้องนะ พี่น้องนะ
เออเมน แล้วก็กักตัวเพราะเราคือกัน
ต่างคนกับต่างย่านล่ะบ่ว่าไผแต่ว่าก็ save เจ้าของ
ก็ใช้ save ตัวเองอยู่แต่ว่ามันก็ตื่นอ่ะขนาด เอฟ ซี มายังตื่นกัน
เฮาก็ตื่นเพิ่นเพิ่นก็ตื่นเฮาคือกันนั่นล่ะ
อยู่กับโควิดมาปีหนึ่งแล้วยังไม่ชินเหรอคะมันมีประสบการณ์แล้ว ค่ะก็มีก็ก็อย่าว่าจะชินนะคะ ก็ว่าจะชินนะคะแต่ว่าถ้าเป็นมามันก็เสียเวลาเนาะ เวลาเราอยากจะไปไหนมาเราก็ไม่ได้มาเจอกัน ตามที่เราต้องการเนาะ
ถ้าว่า บ่แม่นถ้าถ้าบ่มีเหตุจำเป็นเฮาก็บ่อยากออกข้างนอกดอกแม่ไผ
ใช่
จังเฮียนข่อยน่ะมันก็จำเป็นมันกินบ่ได้ไปนั่นไปนี่มันก็กินบ่ได้
สวัสดีค่ะคุณลุง
ก็จังแบบว่า ไปตลาดเนี่ยถ้าบ่ว่าไปซื้อกล้วยให้ลูกไปซื้อผลไม้ก็บ่อยากไปอีกล่ะ
ร้อนค่ะคุณลุง
เป็นอย่างลุงลุงลุงลงชีวิตสิมาเที่ยวหาดาวบ่
วันนี้แม่ภัยเป็นคนชั้นสูงค่ะวันนี้คนชั้นสูงค่ะอยู่สูงกว่ามูได้เลขตัวใดงวดนี้ยังบ่จื้ออยู่บ่เจ้ามือเขาบ่จ่ายนั่น ได้ไปเงินค่าเลขเขานั่นคุณหนึ่ง คุณสายชนสวัสดีค่ะพี่สายชน อากาศร้อนไหมแม่ภัยระวัง โรคอีหยังอีกนี่
ตอนนี้หนูบ่ย่านซ้ำพายุลมกับพายุฝนพายุฟ้าดอกค่ะตอนนี้ <laughs> หนูย่านแห้งโพด
โควิดว่า มันก็ไม่น่ากลัวเท่ามะเร็งก็จริงนะคะแต่มันเป็นโรคที่เสียเวลามาก
ว่าหลายแล้ว
เสียเวลาตั้งหลายวันเนาะ กักตัวสิบสี่วันเนาะ
ข่อยเอาข่อยเล่นกันกับเจ้าว่าแม่ไพ่
ที่นนท์ก็ร้อนมากค่ะแม่พายค่ะ
แม่ไพ่ ข่อยเล่นกันกับเจ้าว่าระหว่างโควิดกับฟ้ากับฝนเจ้าย่านนี่ยังกว่ากัน
อันเว้าเรื่องคอยนะ
ข่อยเอาจากใจเจ้าข่อยไม่ได้เอาความคิดเห็นคนอื่นข่อยเอาเจ้าคนเดียว
จากใจคอยนะ
อืม
คอยย่านฟ้าย่านฝน
เออแค่นั้นละ
พ่อเลินมาแล้วค่ะมาแล้ว บ่ได้เงิน ซื้อพ่อได้รุ่นฮะกลับไปซื้อน้ำเจ้ามือไหม เฮ้ยคุณบอกกันอีกเดี๋ยวตำรวจได้ยินอย่าเบาเสียงดัง
เอาพ่อเจ๊ให้ลูกชายนั่งตักเก้าอี้หักเป็นข้าวหนาหนึ่งมึงดู
ฮิโตคือโรคลมแดดแม่ภัยอ๋อค่ะป้าต้อย
โอ้ช่องเขาดังดีตกลตกรถดี
เออคลิปนั้นมันอยู่ในคลิปเฮามันไม่ได้อยู่ในคลิปเพิ่น คลิปเริ่มตกรถน่ะมันอยู่ในคลิปเฮา
แม่วอนพับกระดาษเขียนเลขศูนย์ถึงเก้าให้ดาวจับหน่อยสิคะ แม่ดาว
มัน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 ผิดกฎ YouTube เขาแหม
อ๋อมันผิดกฎ YouTube ค่ะคุณหนึ่ง เพิ่นว่ามันผิดกฎ YouTube บ่ท่า ผมยิ่งกว่ากักตัวอีกอยู่บ้านในบ้านเป็นเดือนๆเลย ปลอดภัยค่ะ อยู่บ้านปลอดภัย แม่เลิฟคิดถึงลูกเนาะ คิดถึงลูก ก็ห่วงงานลูกด้วยถ้ามาก็กักตัวสิบสี่วัน
นั่นแม่ลูกข่อยอีหยังค่าเขียวแต่แต่พ่อมึง
ก็เสียเวลา
ถ้าบอกว่าเอามือจกออกให้ลูกแน่ ข่อยเอาน้ำฉีดออกให้มันก็บ่ออกอ่ะ
ซื้อลอตเตอรี่เอาค่ะ เขาไม่โกง
พอเสียมาออกไปเท่านึง
<laughs> ลอตเตอรี่ก็ไม่มีเลขโดนใจ เลขที่ต้องการมันก็ไม่มีเขาไปหมด
พอเลิกบ่ต้องเอาเล่นน้ำบ่บ่ต้องอาบน้ำเดี๋ยวสิปล่อยเล่นอ่างอยู่
ป้าต้อยรถ เจ้าพันล้านให้ทะเบียนมายัง หมายเลขกุญแจตัวไหนคะพันล้านได้ระเบียนไป
อันเลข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 คุณแจนั่นแปดแปดหกหก
เลขกุญแจแปดแปดหกหกนะคะ
แต่ว่าเลขทะเบียนนั่นเขาบอกว่าสี่สิบห้ามือเขาออกมาบ่ตันหอดสี่สิบห้ามือเอาลูกชายข่อยไปลุยงานสุรินทร์กลับมาว่าสันจ้ากว่าอีหยังเต้เต็มงวดกับบ่ตันใส่พ่องวด
<laughs>
จักอีหยังห้างมันละแหม่เฮ็ดบำบาปพอโอ้
ก็บอกกันตัว
บ่ทันได้ใส่พ่องวดเลยห้างมันละรถ
มันบ่ห่างดอกเคมันเปลี่ยน แปดแปดหกหกนะคะ
นั่งมาพอแล้วพอนั่งเอาพอนั่งนั่งเนาะ
กินข้าววะเดี๋ยวกับว่า
อะไรติดฟันดาว ก็เป็นเศษหญ้าแตงกวานะคะ
บักแตงกลัว
เลิฟก็มีนะคะ เลิฟก็มีติดเหมือนกัน
มันคือจังเหนือที่เขียวห้อง
เออ เหมือนเหมือนมีเศษอาหาร
มันมันบ่ออกเขาแนมไปเขาเห็นเลยแต่ว่าเขาอยาก
เออ
ใจหายอยากดึงออกให้แต่มันยันงับคือพอคูณแหม่ประกาศดึง
เออกับประกาศโจกออกไห้ค่ะยันมันยันมันงับมือ ซื้อเลขศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าจ้าต้องมีสักตัวที่ถูกหัว ศูนย์ศูนย์หอดเก้าเก้ากลับไปกลับมา <laughs>
ตัวละบาท <laughs> ตัวละบาท
ที่
บาทคูณบาทบาทคูณบาทเอา
เจ้ามูบอกว่าอย่าซื้อต่อกูอีกขั้นเขียน <laughs> แม่น้องหนึ่งเน้นสี่ศูนย์ เอาค่ะแล้วแต่ผู้มักเนาะ มักตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะค่ะ โอ้ยหอมผัดมีหิวเข่าเงาเงา ดูข่าวพายุ เข้า ในวางเคียงใหม่ต้นไม้หักใหญ่โค่นหัก
แต่ละย่านได้จังสั่นละเออ
ทับช้างสองเชือกเลยนะสงสารมากโอ้ย ถ้าสงสารเนาะ
จะเบิ่งจะเบิ่งแม่แป้งกับหมิ่งหยอกกันพุ่น
เอาแม่แปงกับมิ่งหยอกกัน
เพิ่นเพิ่นนี่ว่าแม่แป้งเพิ่นเอาเอาขาสกินลูกชายหลานชายเพิ่นเบิ่งเบิ่ง
สวัสดีจ้าแม่ไปและแม่ซีทุกท่านสวัสดีค่ะคุณนี่ยังนอนี่เนาะหนิงชอบเลขสามกับเลขหกค่ะโอ้เอาซื้อเอาค่ะ
เบิ่งเบิ่ง ไปไปไปหากินข้าวได้
เหลือสองร้อยยี่สิบห้าตะกร้าจ้ายังยังไม่ตีจริงเลยค่ะพี่นวล พี่สายชนชอบสองหกเจ็ดพันบาท เอาซื้อเอาพี่สายชน ขอให้ถูกนะคะ
ถ้าเริ่มจะเป็นไรญี่ปุ่นเอฟซีว่าหมุนติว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 
น้อยเดียว
ปนันประจีเพิ่นยังหลุดเคยเจอพนันป้าดูได้นะดูได้บ้างหมุนบ้างเพิ่นนะ
ไปดูแม่ครัวเราได้อะไรกินข้าว แม่สม ข่าวอมรินทร์ช้างกระทืบคนตายโอ้ค่ะ
เอาพี่น้อง
ได้อะไรกินข้าวคะแม่สม
ส้มตำแล้วก็ ผัดหมี่โคราชค่ะ
ผัดหมี่โคราชสมตำกับอัน แตงโมแม่นบ่
ผ้าหวาน
ข้าวหวาน <laughs> ข้าวหวานน้ำตาลขึ้นเด้อ คลิปนี้เดี๋ยวแม่เลิฟนะคะ ขออนุญาตจบไลฟ์สดก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่เลิฟจะไปทานข้าว เดี๋ยวหมูจะกินหมดกินไม่ทานหมู ความช้างทางเชียงใหม่อยู่ในเขตป่าไม้ของเขาต้องทำใจยอมรับค่ะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ เราก็ไม่อยาก เจอแบบนั้นแต่ว่าถ้ามันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ สีนวลเบาหวานขึ้นแล้ว เมื่อเช้าไปวัดทอดพระป่ายอด สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ มีสุรินเดอร์ค่ะ ของแม่เลิฟถ้าไปทอดผ้าป่ายอดที่ได้นะคะ ได้หนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยสี่สิบหกคะแนนนะคะ ของแม่เลิฟได้นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบหกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะคะ แม่เลิฟก็ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวบูพอสิกินหมดก่อนค่ะ <laughs> จัดไปค่ะป้าต้อยจัดไป เฮงเฮงรวยๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพลสิกินกับข้าวหมดก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ